สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ iQOO Neo 3 5G มือถือรองรับ 5G แถมยังเป็น gaming phone ตัวท็อปจากค่าย iQOO ที่มาพร้อมกับจอสูงถึง 144 Hz ครับ เทียบขั้นกับจอคอมพิวเตอร์เลย และแหล่งประมวลผลสุดเทพอย่างตัว Snapdragon 865 ตัวท็อปสุดในฝั่ง Android จับคู่กับแรมสูงถึง 12 กิกใน rate ราคา 10,000 ต้นๆ เท่านั้นครับ ส่วนสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อรุ่นนี้จะมีอะไรกันบ้างนั้น กับผมนายฟัมไปดูคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆ กันเลยดีครับ Let's go หลายๆ คนรู้ดีอยู่แล้วครับว่า iQOO เนี่ยก็เป็นตัวแยกมาจากตัว vivo นะครับ หรือจะเรียกง่ายเต็มๆเลยก็คือ vivo iqoo neo 3 5G เป็นตัวที่เป็นซีรีส์ Neo จากทาง iQOO นั่นแหละครับ และแถมยังรองรับ 5G และแถมยังเป็น Gaming Phone ครับ โอ้โห จัดเต็มมาก งั้นเอาเป็นว่าเริ่มต้นในเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์เลยครับ โดยตัว iQOO Neo 3 5G ตัวนี้ครับ ด้วยความที่เป็นมือถือเกมมิ่งครับ แน่นอนมาพร้อมกับจอใหญ่อยู่แล้วครับ จอขนาดอยู่ที่ 6.57 นิ้วครับ พร้อมค่า refresh rate หน้าจอสูงถึง 144 Hz อันนี้ชูเป็นจุดเด่นไปเลยครับว่า คือมันจัดเต็มจริงอ่ะ ก็เลยแบบเนี่ยแหละจุดเด่นของเขาครับผมเอาง่ายๆแค่นั้นเลยฮะ แต่ด้วยความที่ว่า iQOO เนี่ยชูว่ารุ่นนี้เป็นตัวท็อปครับ ก็เลยจัดเต็มกับค่า HDR10 มาให้ด้วยครับ ซึ่งถือว่าตอบโจทย์มากสำหรับคนที่อยากจะเอาไปดูหนังดูซีรีส์หรือดูสารคดีที่ความละเอียดสูงๆครับ แน่นอนว่าตัวนี้ก็จะแสดงผลออกมาได้ถือว่าคมชัดมากๆพอสมควรครับ และความละเอียดตัวนี้สูงถึง Full HD Plus และจอเป็น IPS LCD ด้วย ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าจอเป็น OLED หรือ AMOLED เนี่ยก็จะดีกว่านี้เยอะมากๆครับ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นไปว่า ตัวนี้ด้วยความที่เน้นสายเกมครับ ถ้าเอาเป็นจอ OLED เนี่ยก็จะทำให้การเล่นเกมนะครับเล่นได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันเปลืองแบตครับ แต่ว่าถ้าเป็นจอ LCD ก็จะถือว่าเล่นได้นานขึ้น แต่คุณก็ต้องยอมรับที่ว่าความละเอียดอาจจะสู้จอ OLED ไม่ได้ครับ แต่ก็ยังมีฟีเจอร์เสริมขึ้นมานิดนึงครับกับ LTM feature ครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับการใช้กลางแจ้งครับ ก็จะทำให้ความสว่างของหน้าจอถือว่าสูงมากๆครับ เหมาะกับการเล่นกลางแจ้งเลยทีเดียวฮะ ส่วนในเรื่องจุดเด่นเพิ่มเติมที่เหมาะกับสายเกมมิ่งก็แน่นอนครับ เรื่องลำโพงครับ ตัวนี้เป็นแบบสเตอริโอแบบคู่เลยครับ ทั้งด้านบนและก็ด้านล่างครับ เป็นระบบเสียง High Res Audio เลยทีเดียวฮะ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อตัวนี้เป็น USB-C ครับ และที่สำคัญครับ ตัวนี้มาพร้อมแจ็ครูหูฟัง 3.5 จ้า แน่นอนว่าตอบโจทย์สำหรับสายเกมอยู่แล้วครับ เพราะว่าส่วนมากคนเล่นเกมก็เล่นอยู่กับมือถืออยู่แล้วไง คงไม่ได้ห่างจากมือถือมาก แล้วก็เสียบสายก็จะดีกว่าไร้สายแน่นอนครับว่าตรงที่ว่าเกม FPS เนี่ย เวลาเราต้องการหาศัตรูอะไรแบบนี้เนี่ย มันก็จะมีความตรงมากกว่าการที่แบบไร้สายแล้วแบบทีนี้บางทีขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรแบบนี้ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีไปสำหรับตัวนี้นะครับ แต่ว่าน้ำหนักก็จะหนักนิดนึงอยู่ที่ 198.1 กรัมครับซิมเป็นแบบ Dual SIM ครับเลือกใส่ซิมได้ 2 ซิม แต่ว่าไม่มี micro SD card เพิ่มได้นะครับส่วนมาดูในด้านของการใช้งานครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android 10 ครับครอบทับด้วย iQOO UI เวอร์ชันแรกเลยครับเวอร์ชัน1.0 หลังจากที่แยกจาก vivo ก็ทำ UI ของตัวเองเลยครับซึ่งถือว่าก็น่าสนใจไม่เบาครับส่วนในด้านของ CPU ครับตัวนี้ก็จัดเต็มกับ Snapdragon 865 Octa Core ครับผลิตด้วยสถาปัตยกรรม 7 นาโนเมตร plus ครับแน่นอนว่าตอบโจทย์สายเกมอยู่แล้วครับและคงไม่ต้องบอกว่ามันเล่นได้ดีแค่ไหนครับสำหรับ CPU ตัวท็อปในฝั่ง Android ครับและความเร็วเนี่ยสูงถึง 2.84 GHz ส่วน GPU ครับตัวนี้ก็จะจัดเต็มกับ GPU Adreno 650 Octa Core แน่นอนครับว่าใครที่คิดว่าจะซื้อรุ่นนี้ไว้เล่นเกม หรือไว้ใช้งานทั่วไป คงไม่ต้องบอกว่าทำได้ดีแค่ไหนนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีประสิทธิภาพในด้านของเรื่องการจัดการระบายความร้อนต่างๆ แต่ว่าผมว่ามันก็คงไม่ดีเท่ากับรุ่นอื่นๆที่มันแพงกว่านี้ฮะเพราะว่าตัวนี้มันอัดแน่นกับ CPU ไปแล้วไงฮะถ้า CPU ขนาดนี้แล้วเนี่ยเรื่องความร้อนกันคงจะมาเต็มเลยครับส่วนในเรื่อง RAM ครับตัวนี้ก็จะมี RAM ให้เลือกอยู่ที่6 กิก 8 กิกและสูงสุดถึง 12 กิกะไบต์ครับและบวกมาด้วยกับ ROM อยู่ที่ 128 กิกแล้วก็ 256 กิกที่เป็นแบบ UFS 3.1 ครับแน่นอนว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบถ่ายโอนข้อมูลครับซึ่งถือว่าเร็วมากและก็การ touch screen เนี่ยก็มีผลด้วยครับทำให้ touch ลื่นมากขึ้น ส่วนในเรื่องของกล้องครับตัวนี้ก็จัดเต็มกับกล้องหลัง 3 ตัวครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เด่นมากหรอกครับในเรื่องนี้แต่ก็ถือว่าให้มาน่าสนใจไม่เบาครับกับตัว main หลักอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 ครับบวกมากับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล macro 2 ล้านพิกเซลนะครับส่วนการถ่ายวิดีโอก็สามารถถ่าย 4K ได้ครับ 30 frame rate แต่การสั่นก็เป็นแบบปกติครับเพราะมันไม่ได้เด่นไงรุ่นนี้มันไม่ได้เด่นเรื่องของกล้องอยู่แล้ว แต่ให้มาขนาดนี้ก็น่าสนใจนะแล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้าครับตัวนี้อยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 ส่วนมาดูในเรื่องของแบตเตอรี่ครับไม่ได้อึดมากครับ 4,500 มิลลิแอมแต่ให้ชาร์จเร็วมาจัดเต็มจริงๆ กับชาร์จถึง 44 วัตต์กันเลยทีเดียวครับสามารถชาร์จเต็ม 50% ภายในเวลาเพียงแค่ 20 นาที และ 100% ภายในเวลาเพียงแค่ 58 นาทีเท่านั้นครับ เป็นแบบ Super Fast Charge เวอร์ชัน 2.0 ครับ ซึ่งถือว่าเร็วมากๆในเรื่องของการชาร์จเร็วครับ แต่แบตอาจจะไม่ได้อึดเท่าไหร่ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็แน่นอนครับจอ 144 Hz และก็ CPU โอ้โห จัดเต็มจริง กล้องเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ไม่ได้ถึงกับแย่เลยนะครับ และแบตเตอรี่ที่ให้ชาร์จเร็วมาขนาดนี้ แต่แบตไม่ค่อยอึดเท่าไหร่ฮะ แล้วก็จอ LCD มันก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตได้นะครับ ส่วนถ้ามาดูในเรื่องของสีครับ ตัวนี้จะมีให้เลือกอยู่ 2 สีก็คือสี Dark Night นะครับที่จะออกแบบสีดำๆแล้วก็โทนน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะครับ แล้วก็สี Blue Sky ครับ อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าๆเลยครับ น้ำเงินนิดๆ และรุ่นนี้เปิดวางจำหน่ายในประเทศจีนแล้วเรียบร้อยครับ กับตัวเริ่มต้น RAM 6 GB ROM 128 ครับ ราคาจะอยู่ที่ 12,300 บาท แรม 8 GB ROM 256 GB ครับ 13,700 บาท และก็แรมสูงสุดถึง 12 GB ROM 128 GB ครับอยู่ที่ 15,000 บาท และที่สำคัญครับสำหรับแรม 8 GB ROM 256 GB ตัวนี้จะถือว่าเป็นตัวท็อปสุดครับ แต่ว่าถ้าใครที่ต้องการแรมเยอะแต่รอมน้อยก็จัดเป็นตัวแรม 12 ได้ แต่ถ้าต้องการแรมน้อยแต่รอมเยอะก็จัดตัวนี้ครับ กับตัวแรม 8 GB ROM 256 GB อยู่ที่ 15,500 บาท นั่นเองครับ นี่เลยครับ คือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ vivo iqoo neo 3 5G คิดยังไงเกี่ยวกับรุ่นนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้ครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่โอ้โหสเปคจัดเต็มจริงๆครับ ส่วนว่าเข้าไทยไหมอะไรไงไหม <laughs> คงต้องรอลุ้นกันไปเรื่อยๆฮะ แต่เท่าที่ดูแล้วก็คงจะไม่น่าแหละครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมก็จะบอกเหมือนเดิมว่าเป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจไม่บอกครับผม <laughs> แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับผมกับผมนายแฟมครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย